ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ M Secret อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย ผู้ชายต้อง M Secret เห็นผลตั้งแต่เม็ดแรก 15 นาทีก่อนภารกิจ รู้เรื่อง ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ s b o i n t e r c c เว็บกีฬารูปแบบใหม่ฝากถอนได้ตลอด 24 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุด
ใต
ใต้ตอตำวันนี้นะคะ
้
เราก็อยู่กับสาวสวยสุดเซ็กซี่คนนี้อีกแล้ว
คนนี้คนเดิมลูกน้ำ FHM นี่เอง
ถูกต้องแนะนำตัวอีกหนึ่งรอบค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ดูเรา
ค่ะ ค่ะ
ไอ
อ๋อยไม่เอาละเออสวัสดีค่ะลูกน้ำ FHM GND 2015 ค่ะ
วันนี้นะคะเราขาดลูกน้ำไม่ได้เลยเพราะว่าคอนเทนต์ที่จะหยิบมาพูดในวันนี้เราก็ต้องพึ่งเธอ
ใช่เพราะเธอเป็นคนหามาเองจริงๆมันไม่ใช่หรอกเราหาแหละแต่ว่าพอดิบพอดีมันเป็นคอนเทนต์ของ
ใช่
FHM พอดี
ใช
ใช่
คอ่นเทนต์ในนี้ เราต้องขอบคุณที่มาด้วยนะคะสำหรับ
FHM Thailand
fhm.in.th นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับที่มานะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นั่นคือ
อืม
เบิร์นยังไงให้สาวล้มและให้ล้มไม่พอให้ร้องครางให้ร้องขอชีวิตกัน
ให้
ใช่
เลยทีเดียวเชียว
อ่า
แล้วเราสามคนจะมาบอกกับคุณผู้ชาย
มันเป็น tactic เว้ยเป็น tactic เล็กๆน้อยๆว่าคุณผู้ชายควรที่ทำยังไง
อืม อืม
อ่า
ที่จะทำให้แบบผู้หญิงล้มและร้องจนแบบสุดเสียง
อืม ร้องยังไงดี แล้วแต่สาวๆเนาะ
ซึ่งนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
งั้นเรามาอ่านเหมือนเดิม
เราจะมาอ่านกันไปพร้อมๆกัน
ถูกต้องสำหรับการฝึกขั้นแรกนะคะง่ายๆเลยก็คือฝึกเขียน
ค่ะ
A ถึง Z
โดยใช้
ใช้ลิ้นเออ
ลิ้น อย่าไป concentrate มากนะว่าต้องเป็น A ถึง
อืม
Z ขนาดนั้นเลยแต่ว่าเป็นการฝึกลิ้นในตัวในการตวัดลิ้น
อืม ต้องเริ่มจากฝึกใช้ลิ้นก่อนนั่นเองเพราะว่าบางคนแบบลิ้นแข็ง
ใช่ การรัวลิ้นนี่สำคัญมากเลยนะ
ก็เลยต้องทำให้มันอ่อนโดยการฝึกแบบ
ฝึกก่อน
A ถึง Z
เป็นการฝึกปรือฝึกปรือฝึกปรือ
เขียนไปเอา A
ไหนลองเขียนสิคะเขียนตัว A
A
อ้อย
A
A สิ
มันจะมีใครแบบตั้งใจปะวะแบบเอ
A ฝึกลิ้นไง
ฝึกลิ้นไง A
ไม่ให้ลิ้นแข็งไง
B
B
บี
A
C
C A
สักแป๊บ
เออสักแป๊บอีกคน
ลิ้น เหน็บคือ
แกะเม็ดทานตะวันละเออ
เสร็จยังเนี่ย
เออ
ไม่ก็เขาบอกไว้นะว่าแบบอย่าไป
อ่ะ
concentrate มากบางทีเราอาจจะลืม
อย่าไปตั้งใจเออ
อันนี้คือการฝึกปรือเฉยๆว่าแบบให้แบบว่าเราใช้ลิ้นได้โดยแบบพลิ้วไหวอะไรอย่างงี้เป็นการ
ให้ใช้ลิ้นไม่แข็ง
เออ
เป็น tactic ไง
อืม อ่า
หนึ่งอย่างของการใช้ลิ้น
ข้อต่อไปนะคะมองเข้าไปในตาเธอ
ง่ายๆคือระหว่าง burn
อย่าจ้องเธอจนหลบตาแค่
อ๋อ
เออ
ส่งสายตา
คิดภาพตามเลยเนี่ย
เออ
เออระหว่างเบิร์นแล้วไม่จ้องตา
ระหว่างเบิร์น
ก็ประมาณนี้ไงที่เขารีวิวกันไงแบบว่าชอบให้มองหน้าไง
แบบ ยังไงวะ
อันนั้นมัน
ยัง
โบโคก
ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็น feel ผู้หญิงไงผู้หญิงก็อยากให้ส่งสายตา
อ๋อสลับกัน
มองฉันมองฉันมอง
อ๋อ
อ๋อก็ให้ผู้ชายเอ๊ะ
ฉันอะไรอย่างนี้
โอเค
เราก็มองหน้าเรา
แล้วก็มองหน้าเราบ้างนิดๆหน่อยๆส่งสายตาแต่อย่าถึงกับจ้อง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่งั้นจ้องมันจะการเคอะเขินมันจะดูแบบเป็นไอ้แบืบยังไงอะแบบมัน
อ ม
เออ
ตั้งใจไปปะในความรู้สึก
เออเออ
อืม
เรา
เออ
อืม
ชอบไหมชอบให้เขามองหน้าระหว่างนี้ไหม
เออชอบชอบ
รีวิวสิคะรีวิวสิคะเทพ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 
ระหว่าง
ต้องแบบ
เทพลูกน้ำเทพลูกน้ำ
เทพลูกน้ำ
ต้องแหกวะแหกแล้วแบบลูบหัวนิดนึงเออ
เฮ้ยมันจะมี feel ที่แบบว่าเรากดหัว
จิก
เอ
เขา
หัว
อ ใช่ใช่
มี feel ได้ไหมแบบว่า ต่อสิชอบแบบประมาณนี้
อย่าหยุด
เอออย่าหยุด
อย่าหยุด
โอ๊ย คิดภาพแล้วอ่ะ
นี่จะเป็นแผนกทำเสียงอย่างเดียวเลยนะ อ่ะข้อถัดไปข้อถัดไปให้เธอเคลื่อนไหว
อืม
อืม
ข้อนี้ก็เหมือนว่าเราเป็นคนควบคุมเขา ประมาณว่าเราชอบจุดนี้เราก็เคลื่อนตรงนั้นไปหาเขา
อืม อ่า
แบบคุณทำดีแล้วนะผู้ชายเขาจะรับรู้ได้เองแหละว่ามันคือ
อ่า อืม
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละอะไรเงี้ย
เขาทำดีแล้ว ตรงนี้แหละ
แล้วก็ให้เราไอ้นี่เองทำลิ้นให้
หรือ
ยังไง
อยู่ตรงนั้นไว้อย่าหลุดจากตรงนั้น
เออ
อ่า
เหมือน ง่ายๆคือเอาเป้าไปให้เขาอะ
อืมอืม
ลงเล็งเป้าให้ถูกลิ้น <laughs> เล็งเป้าให้ถูกลิ้น
อืม
อารมณ์ประมาณนั้น
โอเค
ต่อไปนะคะใช้ลิ้นให้ครบทุกด้าน
ใช
มีกี่ด้าน่ใช้พลิกแพลงตะแคงรั่วไปเลย
เออเอาให้หมดเอาให้ทั่ว
เอาให้ทั่วไม่
อืม
ให้สังเกตว่าผู้หญิงนะคะตอบสนองยังไงเมื่อทำลิ้นแบนๆหรือใช้ด้านข้างของลิ้นหรือใช้ปลายลิ้น
ว่าจะเป็นบนล่าง
จะทำแล้วจะทำ
จะบอกว่าลิ้นน่ะเป็นส่วนที่แข็งที่สุดนะ
ใช
เหรอ
สังเกต่ดิและก็สามารถเป็นส่วนที่อ่อนที่สุดได้ด้วย
อ
อ่า
พอลิ้นของเราเวลาเราเกร็งลิ้น
ืม
มันจะแข็ง
มันจะแข็ง
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เกร็งลิ้นแบบเราตวัดลิ้นมันจะรัวแล้วมันจะแบบ
อืม อืมนี่ไงมันถึงบอกว่าเขาบอกว่ามีทริคนะคะก็คือพยายา
หึมนี่คือน้ำเดินใช่ไหม
มหาความแตกต่าง ให้มากเข้าไว้นะคะว่าระหว่างคุณทำให้ลิ้นแข็งกับลิ้นอ่อนเธอชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อืม
อ๋อแต่จริงๆคนที่จะควบคู่กันปะ มันมีช่วงแท็กติกที่แบบว่าเราจำเป็นต้องแบบลิ้นแข็งก็อาจจะแบบช่วงสอดใส่อะ เอาลิ้นทำให้ลิ้นให้แข็งแล้วก็
อ๋อ
ทะลวงไง
เจ้าแม่คุกกี้
เออเออ
ไม่ใช่ มันจะมีหลายหลายหลายรูปแบบ
เออ มันนางชำนาญอ่ะ
หรือว่าจะทำให้อ่อนไออ่อนอ่อนก็คือให้ตวัด
ช้ำทอง ผ่านมาเยอะ เยอะเยอะบอกเลยว่า
เออมัน
บีบเค้นดูดอะไรอย่างเงี้
เยอะเห็นไหมเห็นไหม
ย
ทุกประเทศ
ก็ไม่ขนาดนั้นเนอะใช้ทางหน้า
อ่ะ
ถัดไปเป็นการใช้ทางหน้าอย่าเข้าใจผิดนะคะคิดไปว่าการทำรักด้วยปากนั้นจะต้องใช้เพียงลิ้นหรือริมฝีปากเท่านั้นคุณสามารถใช้ส่วนอื่นได้ด้วยของร่างกายไม่ว่าจะเป็นจมูก
อืม
จมูก
แก้มคางมันมีอารมณ์แบบผู้ชายชอบสูดอะ
อืม
ไม่ใช่สูดอย่างนั้น
จริงมันมี แบบหน้าแบบ
feel อารมณ์แบบไถอะแบบวูบอะ
เออ
นัว
แบบ
นัวใช่ไหมเอาหน้านัว
นัว
เออ
ใช่ไหม
ใช่
แบบกูชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบ
feel ญี่ปุ่นน่ะญี่ปุ่นแบบที่จะแบบวู
โอเค
อะไรอย่างเงี้ยเออ
บอะ
ตะกล้องเลยบอกอ้วกอ้วกแน่แน่แน่
สุดนิ้วสุดจมูกเลยสุดจมูก
ตะกล้องบอกอุ้ยถอยไปขม
แต่ต้องสุดจมูก
เออ
คอไป
เออ
พอใช้ทางหน้าแล้วถัดไปนะคะคือการทะลวงนี่ไงที่กี้บอกเมื่อกี้การทะลวงเป็นหนึ่งในบรรดาเทคนิคทั้งหลายนะคะซึ่งไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนนะแต่บางคนน่ะ
ลิ้นเนี่ย
เหลือเกินที่จะ เข้าผ่านถ้ำรัก แค่ทำลิ้นให้ยาวที่สุดและเจาะผ่านเข้าไปให้ลึก ก็คือทำให้ลิ้นแข็งและยาว
เออ
แต่เขาบอกว่ามีทริคว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยบอกว่าการเคลื่อนไหวลิ้นไม่ใช่แบบไม่ใช่ทำให้แข็งแล้วก็เอาลิ้นเข้าไปทีเดียวเอ๊ะอะไรเงี้ยผู้หญิงจะบอกว่าเอาเข้าไปแบบเคลื่อนไหวให้ช้า
เป็นการทะลวง ตวัดตวัดเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ๆให้เหมือนคลื่นเคลื่อนไหวให้เหมือนคลื่นก็
เฉียดแข็ง
และ
ค่อนข้าง ขอบคุณสำหรับความพยายามขอบคุณแทนผู้หญิงหลายๆคนสำหรับความพยายามของผู้ชายนะคะ
ถัดมาค่ะในเมื่อแบบว่าลิ้นเราทั้งแข็งทั้งทะลวงทั้งอะไรแล้วเรียบร้อยก็อย่าลืมการทำแล้วก็การคลาง
เออ
นี่เลยค่ะส่งตัวแทนเลยค่ะ
sample เหรอสักต้น
ใช่ค่ะ
sample น่ะขอเสียงแบบ
มันมีหลายคนชอบหลายหลายหลายภาษา
สมมติแบบลิ้น
อ่า
เอาภาษาไหนดี
หลายภาษา มีภาษามีหลายภาษาด้วยเหรอวะ
จริงมันมีไงหนังเอ็กแบบโอ้หนังเอ็กก็มา
เอ
หนังหนังเอ็กอังกฤษญี่ปุ่น
อ นี่แสดงว่าดูมาทุกสัญชาติแล้ว
เอาเวอร์ชันไทยไม่
เสียงจะไม่เหมือนกันเนาะ
ชอบถามก่อนว่าชอบดูเวอร์ชันไหนเวอร์ชันไทยอังกฤษ
เหมือนไม่เหมือน เวอร์ชันไทย
แล้วเราชอบไทยเหรอ
เวอร์ชันไทยอืม
อ่ะไทย
ไทยก็แบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
ญี่ปุ่น
เออ
อังกฤษ
Oh yes
ใช่ Oh yes oh baby come on come on
เออ น้องเสียงนะ
ได้
เอออยู่เหรอ
ค่ะ ได้ค่ะลิปติดฟันแล้วค่ะใจเย็นๆนะคะคุกกี้
นะคะ
หิวเลยอ่ะรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อหามและคาง
อ่า
หามละคางมาแล้วไม่พอต่อไปดูดและเลียจ้า
เออมัน
ก็คือให้ผู้หญิงใช่เอ้ยให้ผู้ชายใช่ป่ะ
ทั้งดูดแล้วก็เลียมันจะมี
ผู้ชายผู้ชาย
ดูด
มันจะมีแบบดูด
คือการ burn มันจะมีการไม่ใช่แค่ลงลิ้นอย่างเดียว
นี่
ใช
มันจะมีการ
ไง
่
ดูดแบบ
ที่ติ่งเนื้อ
ดูดขบอะดูดขบอะ
ดูดเบาๆที่ติ่งเนื้อผู้หญิงนะคะ
เออ เบาๆนะแต่อย่าแรงแรง
เออ สูดอะสูดอะพูดไม่ถูกอะมัน
ตบเลย
อืม
มันต้องแบบดูดแบบ
อย่างเงี้ยแบบพูดไม่ถูกอะ
ก็เหมือนเราดูดของผู้ชายปะเออ
คล้ายๆกันแต่เนี่ยเขาดูด
เอ อ ก็ประมาณนั้น
จุดจีของเราอ่ะจุดติ่งจุดติ่ง
ตรงติ่ง อย่าไปดูดทั้งกิ๊บ
อืม
ทั้งกิฟมันจะมีจุดติ่งแล้วก็มีการแหวกเข้าไปข้างใน นี่คือเรื่องจริงมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเม็ดอ่ะ
เออ
มันจะมีเม็ดด้านในด้วย
นั่นแหละ
เราควรจะมีรูปภาพประกอบนะ
เม็ดนอกและเม็ดใน
คอนเทนต์เนี้ย
เอาให้ครบ
อ่ะคุกกี้เพื่อคุณผู้ชม เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะคะ
เออ
ก็
แบบนี้ค่ะ
เก่ง
เราก็ดูดใช่ป่ะเออ
ไม่โดนชี้ให้คุณผู้ชมดูว่าอันไหนติ่ง
ค่ะ ขอรบกวนของผู้ชายที่เข้ามาด้วยได้ไหมคะ
อันไหนกิ๊บ ไม่ได้
ได้
ค่ะ
request
ไปหา
ไม่ได้
ผู้ชายมาได้
หอย
ไม่ได้
ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
เออ
ใช่
budget ไม่ถึง
บัตเจ็ตไม่ถึงนะคะจะจ้างคุณผู้ชายมา
อ้าวนะโทษ
ต่อ น้ำแข็ง
น้ำแข็งมันเหมือนเป็นกิมมิคในการลงลิ้นหรือเปล่า
แข็ง เออเหมือนจันดาราไง
เอาน้ำแข็งมาช่วย
เอาน้ำแข็ง
ให้วางก้อนน้ำแข็งลงบนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันจะทำให้คุณเกิดอาการชาคุณก็ต้องรักษาการเคลื่อนที่ของน้ำแข็ง
อืม เสี่ยววูบ
อันนี้เหมือนเป็นแท็กติกเพิ่มในเรื่องของการเพิ่มความรัก
อืม
เพิ่มอรรถรสมากกว่า
เพิ่มความเสี่ยวป่ะแบบ
มีการเล่นน้ำแข็ง
เออ
ให้ซ่อนน้ำแข็งไว้ที่ข้างแก้มขณะที่คุณใช้ปากสัมผัสกับเนินเนื้อของเธอ
ประมาณว่าลิ้นหรือว่ากระพุ้งแป้งแก้มของเขาก็จะเย็น
ก็จะเย็น
มีอีกอันหนึ่งกินลูกอมเมนทอล
มันยังไง
แล้วมันจะเลิศค่ะคุณผู้ช
อ่า
ม
เทคนิคใหม่
เทคนิคใหม่ลูกอมเมนทอลนะคะ
อ่า
เอาอมไว้ในปากแล้วก็เลียมันจะได้อรรถรส
เดี๋ยวไปลองเลยเดี๋ยวไปลอง
นี่เดี๋ยวไปลองใช่ไหมนี่ลองแล้ว
เอ อ
คือผู้ชายอ่ะ
ปรมาจารย์ปรมาจารย์
มั่นใจมากว่านี่ลองแล้ว
เฮ้ยอันนี้ดับกลิ่นผู้หญิงได้ด้วยหรือเปล่า
หรอ ฮึ
ไม่ใช่หมายถึงว่าผู้ชายก็จะได้รสหวานด้วยเข้าใจไหมของลูกอมและระหว่างที่เราได้สัมผัสของเราอ่ะเราก็จะได้ความเย็นของตัวเมนทอลด้วยอย่าง
อื ม อืม
อื
เงี้ย
ม
อืม
เป็นการเพิ่มอรรถรสมากกว่า
เหมือนเป็นนักเรียนปะวะ
อย่างนี้เหรอคะคุณคุกกี้
อื ม
หนูน้ำหนู
ค่ะ
อันนี้เรียนมาอีกทีนึงเหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้คนมีความรู้ขนาดนั้น
อ๋อ อยากได้เกรดเอค่ะ
ใช่ค่ะอยากได้เกรดเอ
แล้วก็อันสุดท้ายนะคะในเมื่อมี
เพิ่ม sex toy
อ่
ถูกต้องมันก็จะมี sex
คือของ
า
toy มาเพิ่ม
เล่น อืม
นั่นก็คือ
ไข่สั่นปะโอ้ย
ใคร
อาทิเช่น
เหมือนจะไม่รู้ ไข่สั่นไงแบบ
ค่ะ
จุดๆๆๆอย่างเงี้ย
ปรับระดับไปที่สุดเลยละ
แม็กสุด
แม็กสุด
ไม่เคยเล่นนะอยากลองเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยถามจริงอันนี้ถามจริงๆ
เออ ถามจริงอันนี้จริงจริงไม่เคย
นี่มีคนละอันสองอันสามอันเลย
จริง
บ้าเพิ่งออเดอร์กันมาด้วยเนี่ย
เพิ่งออเดอร์ก็มาจากญี่ปุ่นบ้าพี่เขาซื้อมาฝาก
อยากไปหาซื้อมากแบบอยากลองอ่ะ
นี่แนะนำสีลมไม่ต้องสั่ง
เออ
import ก็ได้สีลมวางมีวางขายตรงพันธยาเต็มเลยหลาย
นั่นไงนั่นไง
นี่ไง
อันมากมีทุกขนาด
นั่นไง
ไม่ต้องพูดอะไรมาก
มีทุกรูปแบบอวด
ใครมีหน้า
ให้เรียกว่า
สว่าน
ส่งมาให้น้องน้ำด่วน
โอ้
ให้เรียกว่าท่านอาจารย์คุกกี้ดีกว่า
ตาย ครูฉันเห็นเขาวางขายกันแบบเหมือน
เออ
gift shop เลยแก
จริงเหรอแก
จริงฉันไปเดินซื้อขนตามาสาบานได้ว่าเดินซื้อขนตา
ก็เลยได้ไข่สั่นมาอีก3 อัน
ถูก
เอ้ยมันมีอันใหม่ด้วยนี่เห็นในเว็บที่มันเป็นแบบเป็นลิ้นอะ
แบบไหนคะ
อ๋อ
อ๋อที่มันเป็นลิ้นอะแบบ
เออ เออเห็นเขาแชร์กันใน Facebook
ใช่ใช่ใช่อยากลองเหมือนกันนะ
เออ
มันไม่ใช่ไข่สั่นธรรมดามันเป็นแบบ
เออ
เข
เป็นไข่สั่นรูปลิ้น
เป็นรูปลิ้นเลยใช่ป่ะเออ
รัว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 
ามีสปอนเซอร์ไหมอะค่ะแต่กล้องคะมีสปอนเซอร์หามาได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวก่อน
คืออยากได้
อยาก
คนละตัวอะไรอย่างงี้
เอามาดูนะว่าลองนะ
อ๋อใช่
อ่า
มันจะดีนะ
แล้วกล้า test เหรอ
เดี๋ยวรีวิวเป็นคำพูดแล้วกันโอเคบ้าง
อ่าได้ว่ามันเป็นยังไง มันเจ็บไหมมันแข็งหรือมันนิ่ม
อ่า
<laughs> มาถามน้ำก่อนดีกว่าน้ำปกติแล้วชอบให้ผู้ชายลงลิ้นให้ไหม
อุ้ย
โอ้ย
ให้ burn ไหมเออ
burn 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 burn
โอ้ยสาย burn ไงเออสาย burn
อ๋อลูกน้ำ
ชอบไหม
ชอบชอบ
นี่ใส่ burn เลยใช่ไหม
ชอบ
และชอบแบบยังไงเร็วๆช้าๆรัวๆหรือ
อืมลิ้นแข็งลิ้นอ่อนเหมือนเมื่อกี้ที่เราอ่านชอบแบบไหน
เออ
อันดับแรกเลยก็ชอบให้ผู้ชายแบบ ยังไงอะใช้ลิ้นทั้งตัวใช้ลิ้นทั้งตัว
เลียมาตั้งแต่
เลียตั้งแต่
แบบเออ
ปลาย
ปลายเล็บเท้า
มาจนถึงนี่เลยถึงหูเลยเออแล้วก็แบบค่อยๆลงไปลงไปลง
อืม
แสดงว่าทุกคนชอบให้ผู้ชายเล้าโลมก็แต่จริงๆผู้หญิงทุกคนก็ชอบหมดทุกคนแหละ
ไป เอ อ ก็ชอบ
ผู้ชายชอบมากระหน่ำ summer sale เลยเข้าใจปะ
เออมาถึงก็
ชอบมาตั้ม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 แล้วก็ไปอ่ะ
บางที
คือ
จริงมันเจ็บนะมัน
ก็รีบไง
เออ
เจ็บมันต้องเล้าโลมก่อนให้แบบ
ให้เรามีน้ำหน่อยเนาะ
เออ ให้มีน้ำเยิ้มๆ
เออ
เออ
อยู่ในเออมาทั้งวันเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือคิดภาพตามมากเลย
ใช่
เออ
นะ
คือเรารู้กันหมดเลย ใช่ค่ะกันเลยค่ะ
คิดภาพตามด้วยนะคะเออ
ค่ะแล้วสรุปแล้วก็คือชอบจริงๆแล้วชอบอยู่แล้วด้วย
ชอบชอบแต่ผู้หญิงหลายคนไม่ชอบนะเอ้ยบางคนปะ
นะ
บาง
เหมือน
จริงเห
คนไม่
เพื่อน
รอจริงเหรอ
ชอบ
เพื่อนก็บอกว่าไม่ชอบอย่างเงี้ยเราต้องถามนะ
ไม่ ไม่ชอบให้ burn
ใช่
เพราะว่าอะไรอ๋อขี้อายใช่
เออ
เพื่อนบางคนขี้
ไหม
ไม่บางคนก็แบบเหมือนว่ามันเสียวเกินไปเพื่อนบอกนะเออมันเหมือนมันเสียวเกินไป
อายชอบให้ อืม แต่บางคนก็ขี้อายอายจุดสงวนตัวเองด้วยหรือเปล่า
อืม ใช่ไอกลิ่น
อืม
ในความรู้สึก
เหรอ
เออไม่หรอกมั้งแต่หมายถึงว่าบางคนก็รู้สึกว่าเขินๆปะ
<laughs> แบบ
เออกับผู้ชายใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
หรอ
กับคนที่คบ
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่กับคนที่เพิ่งคุยกันแรกๆเขาก็อาจจะยังไม่ได้ทำแบบนี้แต่ว่าพอคุยกันไปนานก็อ่ะลอง
หรอ
ซึ่งนานของโอก็แค่สองครั้งที่สองก็
ไหม
อ
เอาเลย
ก็นานแล้ว
ื ม
เฮ้ย
แล้วแต่ผู้ชายมั้งเนาะเออ
แล้วจริงๆมันเป็นการที่แบบ ช่วยกันด้วยนะทั้งสองฝ่าย
ใช่
ใช่ใช่
จริงๆเราไม่ใช่แบบสักแต่ว่าให้ผู้หญิงอมให้อย่างเดียวจริงๆคุณผู้ชายก็ควรที่จะแบบ
เบิร์น
อืมเบิร์น
burn to be to me
ให้ด้วย
ท่า
ด้วยนะจ๊ะ
แล้วแต่ท่าด้วยนะบางท่า69ก็ได้ท่าแบบ basic ก็ได้จ้องตากันก็ได้อืม
เออไปพร้อมๆกัน
ขึ้นบนโต๊ะอะไรก็ว่าไปแหกไปสีนู่นนี่
เออ
อืม
นั่นมีหลายท่าให้ได้ริมรองและการ
เออ
burn ไม่ว่าจะ burn อันนี้อ่านมาอีกทีหนึ่งนะ
อืม
<laughs> ต้องยองเรื่องอ่านก่อน
เชื่อไหมคะว่าอ่าน
<laughs> คุณครูค่ะ
เชื่อไหมคะว่าอ่าน
คุณครูคุกกี้ค่ะ
เขาบอกว่าเวลาเลียให้เลี้ยงแต่น้องสาวจนถึง รูทเวลไปเลย
เออ
คุณผู้ชมจะเข้าใจไหมเนี่ย
ก็รู้อ่ะรู้อ่ะอ๋อ เออผู้ชายหลายบางคนก็ชอบนะ
นั่นแหละค่ะ ชอบหมายถึงให้ผู้หญิงทำใช่ไหม
ชอบแบบบางผู้ ไม่หมายถึงว่าผู้ชายชอบทำแบบไปถึงรูแบบรู
อ๋อ
รูชุสใช่
ชุดอย่างเงี้ยอืม
อืม
เขาบอกว่ารู 12ของเราทุกคนเนี่ยมันจะมีจุดที่แบบเสียวเหมือน
ตุส
เสียว
กัน
อ๋อ
เสียว
อ๋อ
จะไม่
เออเออเออ
อ๋อ
เออไปลองนะคะคืนนี้ค่ะ
ไม่งั้นนะไม่งั้นแบบเพศที่สามเขาจะแบบเสียวได้ยังไงถูกต้องไหมเขาต้องมี
เออใช่
ใช่ค่ะ
การล้างตู้เย็นกัน
แต่บางทีนะจุดเนี้ยเสียวกับข้างเอ้ยเสียวกับติ่งนั้นอีกอ่ะ
อ๋อ นี่ไง
จริงจริง
นี่ไง
จริง confirm เออ
โอ้ โอเค
ต้องไปลองนะคะ
แล้วก็การ
เออ
burn ก่อนมันช่วยให้เราแบบว่ามีน้ำเยอะขึ้นนะในความรู้สึกของผู้หญิงทุกคนนะ
อืม อืม
แล้วพอ burn ก็นะก็ต่อเนื่องกัน continue กันเยิ้มกัน
อืม
อืม
เลยทีเดียวจ้ะ
<laughs>
วันนี้ก็เยิ้มกันมาพอสมควรแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อีกนิดนึงจะไม่ไหวแล้วค่ะเนี่ยเอาละค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเทปนี้นะคะ MC เขตค่ะ
ตัว M นะคะไม่ใช่ตัว O นะคะ
M
M Secret นะคะเป็นสปอนเซอร์หลักของเราผู้ใจดีในเทปนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะ M Secret ยังไงก็หาดูข้อมูลของ M Secret ได้ด้านล่างเลยนะจ๊ะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ลูกน้ำ FHM
ฝากก่อนฝากผลงานก่อน
อืม
ค่ะก็ติดตามทาง IG แล้วก็ Facebook ได้นะคะ FHM_ ลูกน้ำ2015 นะคะเข้ามาทักได้ป้อนงานให้ได้นะคะอ้อนแล้วค่ะโอ้
อืม โอ้ย
ย
อ๋อย
อ๋อย
ชอบอ๋อยเธออ่ะวันนี้ขอบคุณน้องน้ำมากนะ
อ้อย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะ
เจอกันอีก
ค่ะ
คะโอเควันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่นะคะ
ใช่ค่ะแล้วมาพบกันใหม่กับรายการ
จุด
จุดใต
ใต้
้
ต่อตำ
ตอ ตามกันใหม่เทปหน้าค่ะมีอะไรติดตามกันนะคะ
บาย
ฝากแชร์คลิปด้วยนะคะคุณผู้ชม
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการสังสรรค์คลับ .com เว็บไซต์โคโยตี้ที่ดีที่สุด